อย่าเพิ่งมารบกวนครับพี่ผมผมก่อนนะ
ไม่มัน
ผมก่อนนะ
แฟนคลับตีก็แค่หมื่นอ่ะ
ครับ
พี่พูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ
อ่า เราจะยอมป่ะเราจะยอมป่ะ
ก็หมาย หมายก็หมายความว่า
เรายอม
เรายอมเถอะ หมายความว่าถ้าไม่ถึงหมื่นอย่ามาพูดกันไง
เจมส์เนี่ยไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าแสนนะอะ
เออ
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้เจบอกผมว่าสามพันพอครับ ว่าไง
เพราะแค่แค่ตอนนี้ก็แปดหมื่นแล้วมั้ง
แค่อะไรนะพี่นะ
ฮะ
ดูแหละดูป้ายเขาอะต้นเจมต้นเจมดูป้ายเขา
แค่ ต้นทางต้นทางแค่ต้นทางเปิดมาก็แปดแล้ว
อ๋อ
อ่า อะไรครับเนี่ยงง
เก้าหนึ่งศูนย์
มันเริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ
เก้าร้อยสิบบาทแล้วคุณพี่มันเหลืออีก
เหลืออีกศูนย์หนึ่ง
โอ้เก้าพันกว่าบาทเลยนะ ตัวเลข เก้าหนึ่งศูนย์ตัวเลขนี้
หวยออกก็แบบหวยออกป่ะไม่รู้เหมือนกันเอาไม่รู้เหรอ
ตัวเลขนี้มีอะไร
มีที่มาไหม
เก้าหนึ่งศูนย์
หวยออกอ่ะเอางี้เราเริ่มประมูลกันเลยฮะปืนฉีดน้ำกระบอกนี้ลายเซ็นของเจมส์เพิ่งเซ็นสดสดร้อนๆเลยเริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาทว่าไงฮะ
ขายของหน่อย ขาย
ปืน
โอ้เสียงดังกันแย่งกันประมูลเลยนะ
ครับ
คือปิดปากกันอ่ะคือปิดปากกันแย่งกันประมูล
เจ๊ ขายของหน่อยเนี่ย
เอ้ยคนนี้ของพี่คนนี้เริ่มต้นที่พันหนึ่ง
หนึ่งพันบาทครับผม
ครับ
หนึ่งพันบาท
สองพันนะสองพัน
หนึ่ง โอ้ยใจเย็น นะ
ใจเย็น
สองพันบาทนะ
สู้กับตัวเอง
สวัสดี
สองพันบาท
สองพันบาทครับ
เอางี้พี่ให้พี่ให้ได้สูงสุดเท่าไหร่พี่พูดมาเลย
พี่พี่ไม่ได้ขายของ
โอ้โหพี่ใจร้อนมาก
คนกันเองเดี๋ยวเรากันได้พี่มา สองพันบาทครับ สองพันเก้าร้อยสิบบาทครับ เอาคุยกันก่อนครับก่อนจะคุยก่อนนะ
นี่มาจากที่เดียวกันป่ะฮะ
สามพันห้าร้อยบาทครับ
ห้าห้าสามพันสี่พันห้า
สี่พันห้าครับเอาเจ๊ห้าพันห้าครับ ห้าพันเก้าครับ
ตีตี ทำไมขึ้นเร็วกว่าเรา
เป็นไงหอบป่ะล่ะหอบป่ะล่ะพี่ เออ
ขึ้นเร็วกว่าเรา
สตาร์ทต้นดี
เออ
สตาร์ทต้นเดียว
ดีครับดี
พี่ถึง
เท่าไหร่แล้วว่าลืม
สี่พันเก้าร้อยบาทครับตอนนี้ เอาเหรอ
ห้าพันห้าแล้วพี่
ไปไปยังไงเนี่ยไม่ได้ครับเราไม่ยุติธรรมต้องเช็คเทปครับเช็คเทป
เร็ว
โอ้ยมันซีเรียสขนาดนั้น
อ่ะ ห้าพัน ห้าร้อยบาท
หกหกพันหกพัน
เอาเฮ้ยหกพันหกพัน
หกพันแล้ว
อันนี้เจ็ดพัน
เจ็ดพันแล้วน้องคนเดิมอ่ะ
น้องคนเดิมเจ็ดพัน
เอาแล้วพี่ๆทางนี้นี่สนใจไหมฮะ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่มีลูกชายไหมคะ มีครับแต่ติดคุกอยู่
ข้อหาอะไรพี่ข้อหาอะไร
ตอนนี้ลูกสาวก็ได้ แมนขึ้นมาเลยเว้ย
แม่ขึ้นมาแล้วโอ้ลูกสาวเบานะ
แมนขึ้นมาเลย เห็นแม่กินข้าวเย็นมื้อละหมื่น
เอา เท่าไหร่แล้วล่ะเท่าไหร่แล้วฮะเจ็ดพัน เจ็ดพันห้าครับ แปดพันครับเอาแล้วครับถ้าเลยหมื่น
ไม่
แปดพันแล้ว
เฮ้ยแปดพันแล้วเร็ว
เท่าไหร่พี่
แปดพันฮะ
เก้าพัน
เก้าพันครับโอ้โหคุณพี่นี่มานิ่งๆนะฮะ มานิ่งๆนะครับ
ตีเรารีบปิดเลยไหมเดี๋ยวเกินหมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเกินหน้าไม่ได้
โอ้ยเอาเลยเต็มที่เลยเต็มที่เลย
เก้าพันครับ
เก้าพันห้าแล้ว
เก้าพันห้าร้อยบาทครับ
เดี๋ยวหารขึ้นไม่เป็นไร
เป็นไรพี่ยังไงเราก็ไปตกลงกันแล้ว
อ่าพี่ว่าไงฮะพี่ว่าไงฮะ
ปิดเถอะหมื่นหนึ่ง
อ๋ออ๋อกลัวแพ้อ๋อ ปิดเถอะปิดเถอะมือนึงแล้วเท่า
ไม่ไม่ไม่
กลัวแพ้กลัวแพ้
ไม่อันนี้อันนี้บอกล่วงหน้าคือไม่ได้เป็นการแข่งขัน
ไม่ได้เป็นการแข่งขัน
ใช่ฮะ
ใช่ฮะ
แข่งขันกันนะครับ
ใช่ครับแต่พวกคุณทำให้มันเหมือนการแข่งขันเฉยๆนะเข้าใจไหมฮะ
ไม่ไม่ต้องซีเรียส
เออเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
หมื่นหนึ่งแล้วไง
คนไหนฮะ อ๋อ คุณคุณพี่ให้หมื่นหนึ่งใช่ไหมฮะคุณพี่ให้หมื่นหนึ่งแล้วจบเลยเนาะจะได้แบบว่าเท่าเทียมกันนะ
นี่ไปกินด้วยกันมากันแค่สองคน
เออ
โอ้ยสองคนกินสองหมื่นแล้วอ่ะ
เออสองหมื่นแล้วนะ
นี่ห้าคนนี่ไม่กินกันห้าหมื่นเลยเหรอ
อย่าลืมนะครับนาคาเฟ่นะครับ
แกไม่เป็น
สปาเกตตี้ผมกับพี่เอกนะฮะจะเลี้ยงผมนะฮะเจ๊คนนี้นะ
ครับ
เออแล้วกินนะ เอางี้ดีกว่าปิดประมูลเลยหนึ่งหมื่นบาทเท่ากันครับผมโอเค
ตีรวมอยู่แล้วตีรวม
มามามาก่อนมามามา
ไม่เอาเดี๋ยวโดน
ขอสามีดู สามีดูสามีดู ขอโทษทีขอโทษที
ยังไง
สามีดูขอโทษครับขอโทษ ประธานโทษ เอออ่ะ
อันนี้อันนี้มันคือความจริงพี่
สามีดู อ๋อเหรอ
มันคือความจริง
อ๋อ
คือไอ้ไอ้สามีดุไม่เท่าไหร่หมายถึงไอ้กอดกอดแล้วสามีดุไม่เท่าไหร่แต่เรื่องของเรื่องไอ้หมื่นหนึ่งเงินสามี
เออ อ๋อเมื่อสาม โอเคนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านในการประมูลในครั้งนี้ด้วยนะฮะ โอเคขอบคุณมากครับผม โอ้เตรียมกันมาจากบ้านเลยเนาะ เออ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับพรุ่งนี้ครับผมเราจะนำไปมอบให้กับมาพักชราหญิงขอบ้านพี่นะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ อยากอยากทานอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหม อ๋อทานหมากได้ครับ
เออดูพี่รักกันดีนะ
บ้านพี่เอง
เอออ่ากลับมานั่งนะ
โอเค เออนะ
อ่า โอ้ช่วงสุดท้ายตีเชิญครับตีเชิญ
เก็บนะครับ
เฮ้ย